ค่ะ ปัญหามันเกิดขึ้นได้อยู่ที่เราจะจัดการกับมันยังไงเนาะทุกคนเนาะ เชื่อว่า โอเคทุกคนขอบคุณค่ะ
ทุกคนโอเคหมดเลยค่ะไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงค่ะคุณพ่อก็โอเควันนี้คุณพ่ออยู่ตรงนี้ มาดื่มมาดื่มอยู่ตรงนี้ใกล้ๆนี้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้เราก็จะไลฟ์เร็วหน่อยเพราะว่า
ใช่
มีเราไม่อยากให้ลูกค้าดึกมากนะคะ
ลูกค้าดึกครั้งที่แล้วลูกค้าดึกมากเราก็ดึกมากเราก็พังเหมือนกันเนาะเวลาดึกๆอะไรเงี้ยวันนี้ดูเรียบร้อยเป็นพิเศษเนาะ
เกรงใจเนาะ เรียบร้อย ลูกค้าที่มาวันนี้นะคะเมนูคือมีไก่ทอดข้าวเหนียวร้อนๆนุ่มๆนะคะบะหมี่มาเฟียมีอยู่แล้วทุกวันนะคะทุกรสชาติแล้วก็มีผลไม้วันนี้องุ่นแกะคั่วให้แล้วด้วยมีนะที่เคี้ยวกับกลืนลงไปนะคะคุณลูกค้าฝรั่งก็คว้านเม็ดให้แล้วแล้วก็มีน้ำดื่มมีเครื่องดื่มอะไรก็ต้องมีสแกน QR กันนิดนึง
ยังไม่ได้เดินไปดูเลยว่าวันนี้มีอะไรกินบ้าง
นี่ไงเราแจกแล้วก็ข้าวกล่องมีข้าวกับผัดเผ็ดปลาดุกแล้วก็ต้มจืดน่าจะมะนาวดองฟักหรือเปล่าไม่รู้
เดี๋ยวไลฟ์ไปเดี๋ยวหิวก็ค่อยเอามากินเนาะ
เอามากินได้เลย
เนาะ ค่ะ อ่านไม่ทันเลยอะคอมเมนต์
กอดคุณแม่มาใส่ใจชอบจังเลยอะคือแบบคืออยากจะรู้เรื่องคนอื่นเขาก็เลยบอกว่ามาใส่ใจกับแม่อย่างเงี้ยก็แบบน่ารักพูดกันตรงๆก็น่ารักดีก็ทุกคนมาให้กำลังใจก็ดีแล้วแหละ
<laughs> ลดสถานะจ้าทุกคนลดสถานะจ้า
Descending ค่ะ
ต่อเป็นดารา
ต่อเป็นดารา
เนาะ ปัญหาแต่เราก็เคลียร์กันด้วยดีค่ะทุกคนไม่ทะเลาะนะคะ แกอยู่ไหนเนี่ย แกไม่เดินเข้ากล้องเลย
นู้นแกอยู่ตรงนู้น
มาเอาอย่างนี้ดีกว่าเรา
แกหาอะไรดื่ม
ปักตะกร้าเลยดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลาของลูกค้าด้วยนะคะเราจะเริ่มต้นกันด้วยกาแฟนะคะทุกคน
ใช่ อ่ะให้กำลังใจแม่ด้วยกัน รวบตะกร้าสีเรศก็แล้วกันนะจ๊ะ
กาแฟเพื่อสุขภาพนะจ๊ะ
ความหวานมาจากหญ้าหวานค่ะแล้วก็ครีมเทียมมาจากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นใครอยากจะเป็นแบบ
ไม่มีครีมเทียม
เอาอ้นพูดอะไรอ่ะ
ครีมเทียมมาจาก
ไม่ใช่ไม่มีครีมเทียมความเข้มข้นมาจากอะไรนะมีดูสิมันรวนไปหมดแล้วอะ
สมาธิ
ความนัว
ความนัวมาจากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
ขอบคุณนะ ก็มาช่วยกันหน่อยแรงงั้นนะเห็นสถานการณ์น้องนั้น
อาตุยอาตุย
ความนัวมาจากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น มันแกะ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 ไปหมดแล้วต้องใส่จาระบีแล้วสถานการณ์นะอาตุย เอาแล้วตัวกระเพาะคอเป็น
แล้วนี่ก็คืออ่านสถานการณ์แล้วก็คือว่ากูควรกลับปะเนี่ย
ไม่กลับ
ฮะ
ไม่กลับไม่กลับอยู่
โยโยโย
กลับก็ไม่ได้
จริงค่ะข่าวจริงค่ะทุกคนจริงค่ะ
ทุกอย่างจริงค่ะไม่มีอะไรที่มันจะไม่จริง
จริงค่ะไม่ได้ทำมาไม่ได้สร้างข่าวเพื่อสร้างดราม่าเพื่อขายของไม่ค่ะเรื่องจริง
เพื่ออะไร แต่เหตุการณ์มันเกิด last night ค่ะอาตุ๋ยเข้ามาไม่ต้องตาโตค่ะเข้ามาร่วมค่ะไม่ต้องมายืนหน้าเสียตรงนั้น
โอเค ยืนแบบ
อาตุ๋ยยืน เพราะฉะนั้นถ้าอยากเป็นกำลังใจให้แม่นะคะรวบกาแฟสีเรศไปค่ะ
อ่ะมันมีแบบตะกร้าหนึ่งห่อกับตะกร้าสองห่อ
และ ใช่
หนึ่งห่อ195นะคะสองห่อ375เนาะ
375 คุ้มกว่า
375 375 คุ้มกว่า60 ซองไป
60 ซอง่
ใช
เลย
แล้วราคา
ตะกร้ามาดิ
เป็นราคาแม่หน้ามืดไงแม่ก็เลยแบบอ่ะช่วงนี้ก็แม่วู่วามแม่ก็ขายแบบนี้ไปก่อน
แม่วู่วาม
ก็คือแต่จริงๆรวบ2ห่อมันจะคุ้มกว่าเนาะ
มันจะคุ้มกว่าใช่อันนี้คือหยุดการเอาของเข้าปากได้ด้วยค่ะเมื่อกี้มีคนถาม่มาเราพูดไม่ได้เนาะแต่ว่าใช่มันช่วย
ใช
เขารู้แหละ
หยุดเอาของเข้าปาก
ถ้าอยาก
375
375หารสิ
หาร 60ซองเพราะซองละ 30
หาร 60 ซอง 1ซองใหญ่มี30ซองย่อยในนี้จ้ะ
เออ375 หาร60นะทุกคน
นี่ ทุกคนก็จะอย่าง
ก็จะเป็นเธอ
เท่าไหร่อะ
เหลือดื่มนะ6 บาท 25 ตังค์ปะ
อ้า
6 บาท
โท
ยเธอ
25 ตังค์
สี่เลข
สีเรศ
ฮาเลลูยา
ยังก็ไปตัดหญ้า
จ้าสีเลศ
หวานคน
เธอ
มาแล้วพ่อมาละ
นี่ลูกค้ามารอไหมคะ
พ่อ
ไลฟ์แล้ว
ไลฟ์ไม่
อะไร
ตอนนี้กาแฟก่อนในครัวพ่อจะแบบให้พ่อ warm ก่อนพ่อสวัสดีค่ะ
ตอนนี้ ตัวลดสถานะอยู่ต้องยืนนะ
พ่อ Cabin crew prepare for descending ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็คือ
ใช่
คนเขามาเยอะเลยอ่ะ
แกะถ้าจะดื่มเย็นนะคะเอาช่วงนี้เป็นช่วงที่ดี ก็เอาอุดหนุนพ่อในช่วงนี้เลยนะคะอยากดื่มเย็นก็2ซองหรือ3ซองก็ได้อย่างอ้นเนี่ย3ซองแล้วก็ตีเข้ากับน้ำแข็งเกรดอย่างที่บอกอร่อยมากหรือปั่นก็ได้
ใช่จ้า กาแฟ
กาแฟมันก็ต้องหอมเม็ดกาแฟเนาะ
ใช่เอาอาราบิก้ากับโรบัสต้าไง
เออ ปากเก่งน่ะ
โอเคแกงกิเดสหมดแล้วไม่มีการคั่วมะขามให้ทุกท่านดื่มนะคะสีเลสนี่คือเป็นกาแฟที่แบบพรีเมียมนะคะ
เออ
อืมใช่ค่ะ
เดี๋ยวฉันกดตะกร้าก่อนฉันซื้อ 60ซองดีกว่า
หนึ่งถุงใหญ่ 30 ซอง
ใช่
60ซองเหลือ6 บาท 5 6 บาท 25 ตังค์ว่ะพี่ย่า
หนึ่งซองเหลือ6
ช
บาทกว่า
งน้ำเย็นได้ค่ะน้ำเย็นน้ำอุ่นน้ำร้อนน้ำอุณหภูมิห้องก็ได้ห้องดับจิตได้ห้องนอนได้นะพ่อตลกไหมอ่ะพ่อตลกไหมจ๊ะ
เฮ้ย ห้องอะไรก็ได้
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
ยังตลกไม่ออกจ้ะพ่อตลกไม่ออก
พ่อใหญ่ยังขำไม่ค่อยอ๋อน้องง้อ รวบก็ไปใส่ลงตะกร้าไปค่ะแล้วก็โอนมันจะได้จบตรงนี้เข้าใจเปล่า
กดแล้วนะ
ใช่
หมายถึงฉันน่ะ
กดอะไรอ่ะ
กดแล้วเหรอจริงเหรออุ้ยน่ารัก
กดกาแฟกูขายกาแฟนะ แต่ว่ากดมานอกจากจะใส่ใจแม่แล้วก็ให้กำลังใจแม่
อ่ะ ให้กำลังใจแม่
ก็แบบสองห่อ
เอาตุ้ยตุ้ยขายกาแฟแต่ก็ต้องมาซื้อสีเลสกินด้วย
ให้กำลังใจพี่ดีกว่าไหมอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวกดบะหมี่มาเฟียด้วย
อ้าว ให้กำลังใจทั้งสองค
ให้กำลังใจสองคนเลย
น นั่นแน่สั่งแล้วค่ะคาราเมลน่ารักมากขอบคุณทุกคนที่สั่งเข้ามานะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
เราปักหมุดไม่ทัน ใช
อืม่
คืนนี้เรื่องราวยังมีอีกมากมายเลยใช่ไหมลูกค้ามารอหนึ่งแน่นเลยอ่ะ
ใช
แนนลูก่ค้าก็มารอ
เนืองแน่นเลยวันนี้นะคะ ใช่
หัวใจทำไมเต้นแรงกว่า
ทำไม
ทุกวันวะ
ทำตัวไม่ถูก
ไม่คือทำตัวถูกนั่นแหละแต่ว่ามัน นึกออกเบาละ
จะตลกยังไงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
นี่สรุปให้ยืนจริงใช่ไหม
อะไรนะ
ให้ยืนใช่ไหมเนี่ย
ยืนสิเดี๋ยวเราจะเข้าลูกค้าแล้วเราก็เปิดด้วย
ไม่พ่อเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปตรงนู้นค่ะอันนี้เราแค่แวะแค่ warm เฉยๆค่ะ
กาแฟของเราอย่างนี้ไง
ใช่แค่ warm ว่างี้
แล้วก็เดี๋ยวเอาสบู่สัก3 นาทีเนาะ
ดี
สบู่ 3 นาทีเดี๋ยวเข้าอาตุยเลยอาตุยยืนรอตรงนี้
อ่ะ
ฉันไม่เป็นไรฉันไม่เป็นไรฉันได้
แล้ว
คืออาตุ๋ยเป็นลูกค้าที่ละเหตุมาจาก
เรื่อยๆ
อาตุ๋ยช่วยขายหน่อยนะวันเนี้ย
มา เมื่อวันซืน
ช่วยแล้วเมื่อกี้กาแฟเพราะว่าไออ้นปากล็อก อีออนปากเกรง
ขากันไกลค้าง
เป็นไงอ้น
ความนัวมันว่าครีมเทียม
ฮะ
เป็นไง
ว่ะ
ก็หนูดูแผ่นป้ายอ่ะหนูดูแผ่นป้ายลดระดับหนูก็ขากันไกลค้าง พอ
ทำยังไงต่อ
อ่ะอันนี้อาจจะกระชับตึงขึ้นมา
อ่ะมา
เรามี
มาแม่มา
เอาตะกร้าขึ้นมาเลย
สบู่ด้วยสบู่
เอาแม่จะถือไว้ได้ไหม
มาเร็วตะกร้าสบู่ขึ้นมา
ได้เอาตะกร้าขึ้นมาพร้อมกันเลยมาเอาสบู่นะคะสบู่4ก้อน ถุงตีฟอง1นะคะ
สิ ก็คือเราจะเป็นแพ็คเลยใช่ไหมมี
เป็นแพ็คเลย189 บาท
เพราะปกติก้อนเท่าไหร่คะคุณแม่
ตะกร้าสบู่มาแล้วจ้า ปกติก้อนละ99 บาทเอ๊ะแต่ป้ายตรงนี้มันเท่าไหร่วะ
และนี่มัน4ก้อน พิงออร่า4ก้อนตอนนี้ 399เหลือ189
บิดได้
ตามป้ายเราอ่ะ1ก้อนคือ189แต่วันนี้เราขาย4ก้อนถุงตีฟอง189
มือไม้สั่นมือไม้สั่น
มือไม้สั่น
น้องบิดได้นะคะอ่ะดีใจ
อุ้ย
น้องหอยนุ่ม
ไหม น้องบิดได้
หอมไหม
เข้าใจไหมล่ะหอมอ่อนๆหอมไม่รำคาญ
มันดียังไงอ่ะ
มันตัวนี้สเต็มเซลล์กุหลาบค่ะแล้วก็ใช้ได้ทั้งหน้าทั้งตัวแล้วก็น้องของเรา
อ๋อเหรอมันอ่อนโยนเหรอจ๊ะ
ใช่ อ่อนโยน
มันยังหอมอยู่ใช่ไหม
มี lactic acid
รับกลิ่น
กลิ่นตูๆแล้ววันนี้
เรารับกลิ่นได้ไหมเรา
พ่อบอกว่าหอยเริ่มกินตู
หอยเริ่มมีกลิ่นแล้วใช่ไหม
แล้ว
สบู่จ้ะ
อ๋อ
เพียงแต่ภาพลักษณ์เป็นรูปหอยจ้ะ
เอาไปตีกับน้ำให้เกิดวิป
เฮ้ยใจดีสู้เสือกันใหญ่
ตั้งยอดปั๊บแล้วก็เอาไปโปะนี่ได้หมดเลยอ้นทาหน้าได้เลยถูหน้าได้ซอกคอได้หลังหูได้แร้ได้ขาพับขาหนีบได้หมด
เออ
ง่ามทุกง่ามที่มีอยู่
ใช่ทุกคน
ได้เลย
ใช่ค่ะ4ก้อน189
ใช่รวบไปเลยเพราะว่าปกติมันก้อนหนึ่งมันก็เท่าไหร่แล้วว่า90กว่าบาท ถ้า4 ก้อน 189 ตั้งหารสิคะคุณอา
9 4 36 9 1 9 9 4 36 360 4
เป็นเท่าไหร่
ถ้าเกิดว่า4ก้อนแต่อันเนี้ย4ก้อน189จ้า
ก้อน โอ
189
้
189จ้า
ในนี้เขาเขียนว่าลบไป 52% จ้า ลดเกินครึ่งจ้า
ลด
ใช่จ้ะเนี่ยมันจะนุ่มๆนะก็เอาไว้2ก้อนก็ได้ในห้องน้ำอ่ะเอาไว้ถูหน้าอันนึงพูดสิอันนึง
อันนึง
อันนึงแล้วก็อีกอันนึง
อันนึง อีกอันนึง
เอาไว้ถู
มีคนบอกว่านับถือใจพี่ย่าเลยว่าอันนึงก็นับถือใจ ทำไมเป็นไร
กีเดสกา
อ๋อเก่งเยอะ
วันนี้เราก็จะมีความแบบอื่นๆนิดนึงนะคะเพิ่งผ่านสมรภูมิ
คุณ ถ้าเราอ่ะยังเป็นแฟนๆที่ติดตามกันอยู่อ่ะ
เออ
รบกวนให้กำลังใจโดยการกดตะกร้าแล้วโอนได้ไหมอ่ะเขาจะยังเพราะว่าตรงเนี้ยหัวใจอ่ะมันยึดเกรงไปหมดแล้วอ่ะ
เออ
ยึดเกรงยึดเกรง
เธอเนี่ยเรากำลังจะต้อง go on ไปข้างหน้าด้วยความที่เป็นแบบคือทุกอย่างไม่มีเรื่องเล่นอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความที่ เป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้วอ่ะมันจะมานั่งแบบถล่มวังค้างคาวกันมันก็ไม่ใช่ถูกไหมฮะ <laughs> มันก็ต้องทำงานอ่ะจะแบบ72แบรนด์วันนี้เลิกนะคะเพราะว่าธัญญาจะอารมณ์ไม่ได้มันไม่ได้ไงถูกไหมฮะ
ดีความเป็นผู้ใหญ่
เพราะมา
เอาไปมึงจะเขาเรียกว่าอะไรนะนินทาเหรอ
นินทาไม่แต่ว่ามันไม่
ใส่ไม้ยัง
ยัง
มีขอไม้อีกอันได้ไหมคะ
ไอ้ดีไม่คิด
นินทา
พี่จะใส่เปล่า
มีทาหน้ากล้อง
ไม่ต้องเหรอ
มีฐานะก็
ไม่เป็นไร
ให้เป๊กเดินเดินไป
ไม่เป็นไร
ไปไปไปมา
ดีไหม
ไม่ได้เอาไว้กินนะเอาไว้ถูจ้ะฟอกไว้นะ
เป็นแบบว่า
แร้
รักแร้ ร่างกายใบหน้าค่ะนี่ได้หมด
ใช่ก็คือเนี่ยตรง
ความนุ่มนวลอ่อนโยนอ่ะเนาะ
อันไหนที่มันหมองคล้ำเริ่มรู้สึกว่า <laughs> ตูตู
หัวเราะอะไร
ไม่ช่วยขายของ
<laughs>
ไม่กล้าเก่งน้องปากเก่ง
ไม่กล้าเข้าอะไรก็แบบเริ่มตัวอะไรที่เริ่มไม่เหมือนเดิมอะไรเสยเข้าไปตรงนี้นี่ซ้ายและขวาแล้วซ้าย
มีความกระจ่างใสมีความสีผิวดูเรียบ
มี
ใช
แลดูเรียบ
ความ
่ใช่
เนียนไหม
และดูเรียบเนียนสิ
เรียบเนียน
เหรอ
อ่ะก็ถ้าไม่เรียบจะผลิตออกมาทำไมให้มันสากละอ่
ค่ะ
กูถามนำไง
ะ อ๋อขอบคุณค่ะอันนี้ก็คือเล่นไงเพื่อที่จะได้มีอะไรไปข้างหน้า <laughs> รู้ค่ะ
รู้ค่ะ เพราะว่าคนที่เขากดเขาก็จะได้รู้ว่าวันนี้ไม่ใช่แค่ถูกนะแต่ว่าใช้ไปเรื่อยๆแล้วมันจะด
ใช่ เห็นผล
ี
อ่าใช่
ด้วย
ราคาดีด้วยนะทุกคน4ก้อน189แล้วก็
ใช่ค่ะ
นี่พี่ นี่อ่ะ
คนไทยจะใส่ใจมากมีเม้นน้องอะไรบอก
นี่
น้องก็ต้องใส่ใจ
จ้ะ
นี่
นั่นแหละ
คนนี้เก่งบอกว่ากดตะกร้าคนละเด้อค่ะ
เดี๋ยวจะเข้า
ได้น้องได้อย่างนั้นแหละที่ถูกต้องนั่นแหละให้กำลังใจกัน
จ้ะไปงั้นเราไปอาตุยดีกว่าอาตุย
จากใจถึงใจอาตุยเธอถึงเวลา
อาตุยอา
มาอีกแล้วเหรอ
ของเธอที่เธอโอนมา
ตุยมา ย้ายมุมนิดนึงนะคะ
ย้ายมาจ้ะ
เข้าอาตุยเข้าอาตุยเดี๋ยวเคลียร์ก่อน
มาจ้า พี่ปูค่ะขอตัวอุ้ยแต่ละใกล้กล้อง
อ่ะพี่ย้ายมาตรงนี้
พ่อ มูฟค่ะ
move มาตรงนี้
รอผู้
คุณเป๊กติดไมค์ยังคะ
ยังเลยครับ
อ๋อเอาไมค์ติดให้พ่อด้วยสิจ๊ะ
เอามาติดให้พ่อหน่อยเดี๋ยวพ่อไม่กังวานเด้อ
เวลาพ่อพูดหน้ากล้องพ่อมักจะไม่มีไมค์แต่เวลาพ่อเดินไปตรงนู้นไมค์จะติดพ่อไปไม่หยุด
พ่อ ไม่จะติด แล้วพ่อก็ไปไอชิบหายอยู่ตรงนู้น เข้าใจเปล่าเพื่อนๆโอเคมาเห็นพ่อยัง
วันนี้คนเยอะเขาบอก
เห็นไหม
FC พี่เป๊กครับ
ใช่เข้ามาหาพ่อนั่นแหละ
โอ้
น้องนิ้มบอกว่าเลิกลักทั้งไลฟ์
ไม่มีใครเลิกลากนะคะทุกคนก็
เลิกลัก
กูนี่แหละ
เขาบอกพ่อหน้าซีดน้องคิดเช่นแนน
ไม่มีใครมีพิรุธอะไรเลยค่ะ
ไม่ มันยังไม่ได้กินมันยัง
อ๋อ
ทุกคน
ไม่
ยังไม่ได้ทานข้าวเย็นเหรอจ๊ะ
ปกติดีทุกคนปกติดี
ได้ดิบวิตามิน
อ๋อ
เนี่ยนั่งนี่ไหม
เออ
อ่ะ
พี่เอาออกง่ายๆหน่อย
เอาพี่ออกง่ายๆหน่อย
เอาพอไปเผื่อดิ
อาตุ๋ยไปนั่งตักคุณพ่อค่ะอาตุ๋ยนั่งนี่เดี๋ยวอ้นยืนให้เพราะว่าพี่เป็นลูกค้าพี่โอนแล้วพี่ได้เก้าอี้
ฉันนั่งนี่ก็ได้ ทำไม ไอ้บ้า ฉันโอนค่ากาแฟไป2ห่อ
เอ
น่ารักอะเราต้องขาย
้
370
กาแฟนะขาย
ยน่า
ฉันอยากกิน
กาแฟ
ขอบคุณนะ
ฉันอยากกินฉันอยากกิน
นะ อยากลองชิมดูว่าเอ๊ะจะ
อยากชิม
รสชาติจะสู้ของอาได้หรือเปล่านะ
ว่ามันได้เป็นรสชาติอื่นบ้างไงพี่ย่าใช่ไหม
กาแฟอะไรของอากาแฟ
ขอแค่มันอย่าไม่มี
น้อง
ของอาชื่อกาแฟอะไร
เออ
หนู
กาแฟว้าว
ขอดูหน้าตัวเองจะ
คอมเมนต์อันนี้เรียว
กาแฟ
ได้แบบมัน
ไหมคะเรียวเรียว
ว้าว
ขอแค่มันอย่ามีน้ำตาลอ่ะเนาะเนี่ยแต่ก็ยังอร่อยได้อยู่อะไรเงี้ย
คนแปดอะไรคะคุณป้า
คุยกับเพื่อน <laughs> แล้วก็รอน้องเข้า
โอเค
เอ๊ะหรือเราหันด้านนี้ดีกว่าไหม
จ้ะ
เออ
หัน
เราจะได้เห็นหมายถึงว่า
เออ
ก็เคยดูไลฟ์นี้ไง
กล้อง หมาย
ให้
อ๋อเหรอ
ถึงว่ากล้องอันนู้น
ดู อ๋ออยากเราอยากเห็นตัวเอง
อ๋ออยากดูกล้องหน้าเหรอจ๊ะ
ใช่ ถูก
อยากดู
ชุบ
ใช่
เป็นกล้องหน้า
ปีดู
เอ๊ะ
เธออ่านดูยัง
ชุบปีดู
มันดินเลยอ่ะ
รักพี่ยา
นี่ไงเดี๋ยวดูอันนี้เดี๋ยวดูแผ่นนี้โอเคไหม
ว่าเออ เออเออ ชุบปีดู
ไม่
ร้องเพลง
น้องเวลา บิด
โอเคไหม
เออ
ว่า
เออเอาเบียดเบียดกันเบียด
มา
เออเออเออ
เบียดกันหน่อย
วันนี้เรามาดูแลคอกันเหมือนเดิมนะคะคอเหี่ยว
ใช่
เมื่อถึงอายุหนึ่งเนี่ยสิ่งที่จะโป๊ที่สุดคือคอกับหลังมือใช่ไหมคะอา
ใช่เพราะว่าหน้าตึงไงหน้าตึงอายุเท่าไหร่แล้วน้อง
ใช่
เท่ากันละค่ะ
25เท่าไหร่25
25กว่า25อ่อนๆคนนี้ก็เพิ่งมา birthday
อ่าเล่าเลย
ใช
ก็คือ
อืม
่
ว่าเห็นไหมทุกคนอยู่ตรงนี้หน้าตึงหมดเลยเพราะว่าดูแลผิวหน้าได้ดีนะจ๊ะกูไม่มีไมค์กูห่วงคุณเป๊ก
เอ้าไม่มีไมค์เหรอ
เอานี่ไปเลย
อ๋อนี่ไงอ๋อติดแล้วใครมาติดให้อ่ะ
ติดแล้วติดแล้ว
เอ้าใครมาติดให้ฉัน
อ้าว
ติดตอนไหนไม่รู้ตัว
ก็มีก็คือดีแล้วเอาใครติดให้อา
โอ้โหรอแถลงแล้วเดี๋ยวซื้อของก่อน
พ่อ
ไม่มีแถลงจ้าทุกคนตามข้อความที่พิมพ์ไปเลยที่ทุกคนเห็นนะ
นี่ แค่นั้นเลยเหรอ
มันก็เหมือนเดิมเหรอมั้ง ขายของขายของ
เออ
เดี๋ยวเข้าดราม่าอีกชิบหาย
เผื่อว่าแบบเธอไม่แบบว่าไปตามทิศทางคอมเมนต์เหรอ
ยังไงสิ
หมายถึงอะไรเอ่ย
แบบเขาเม้นแบบเนี่ย
อืม
อะไรนะ
มันยังไง
ไม่เราคุยกันแล้วคุยกันแล้ว
อ๋อโอเค
และไอ้ครั้นว่าเราจะมาถามว่าคุยอะไรกันน่ะ
นี่ไง ยังไม่รู้เรื่องเลย
นี่
จ้ะ
คือเอางี้นะสำหรับคนที่อยากรู้เรื่องนะ
จ้ะ
คือพี่เขาอะคุยกันแล้วและไอ้ครั้นที่เราอะจะไปถามเขาว่าเขาคุยอะไรกันมันล้นแล้วมันเกินมันล้ำเส้นเขาแล้วไงมันเป็นเรื่องในครอบครัวเขาใช่
เออ เออเขาก็บอกประมาณนั้นน่ะเออเขาบอกไปละ
สิ่งที่เขาบอกก็คือที่สุดแล้วแล้วก็ให้เกียรติเขาแล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปก็คือการไก่
อะไรของมึงนี่ก็พูดแทนไปเลยนะ
อะไรนะไม่ได้แทนหนูไม่ได้ไปลงรายละเอียดเลยนะคุณพ่อ
มา ขายของดีกว่าคอ
เริ่มคุณอา
งั้นฉันเริ่มลูกค้ารายแรกเปิดตัดริบบิ้นเลยนะ
ได้เลยจ้ะ จ้า
เออ
สวิตเซอร์แลนด์
ไหนขอคนที่ให้กำลังใจ
สวิตช์แหละ
ดูนี่หน่อย
ขอบคุณค่ะพี่เป๊ก
จ้ะ
มันก็คือแบบนี้คือหน้าตึงคอเหี่ยวมันเป็นปัญหาของคนไทยนั่นแหละนะแล้ว
ถูก
อืม
ก็เราอยากให้ผิวหน้าเนี่ยมันตึงใช่ไหมแล้วแต่ผิวคอมันเหี่ยวไปแล้วสิ่งที่มันจะช่วยดูแลได้ก็คือมาสคอที่มันต้องพิเศษไปกว่าการที่จะทาครีมบำรุงผิวหน้าธรรมดาพี่ย่า
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ
ซึ่งนวัตกรรมของมันเนี่ยอันนี้มันคือ PP Liftology Neck Pack
ไปไหน
ใกล้
จ้ะ
ไปไหนไปไหน
เลย
มาคุย
ให้
อ๋อ
ฝั่งนี้
ลูกค้าได้ดูไปหน้าจอให้
ไปหน้าจอ โอ้คุณลูกค้า
PP Liftology Neck Pack อัน
ลูกค้า เห็น
จ้ะ
นี้จ้ะจ๋าเนี่ยนะ
อ่า
คือมันในเนี้ยมันจะมีสีแดงๆพี่ย่า
อ่าฮะ
อืม
อันเนี้ยจะมีกล่องละ4เซตนะคะก็คือจะเป็นเซรั่มก่อนแล้วก็เป็นแผ่นมาสคอค่ะนะคะซึ่งวันก่อนพี่ย่าพี่อ้นเนาะพี่เป๊กแปะไปแล้ว
จ้ะ แต่แล้วชุ่ม
ตอนประเดรู้สึกไงบ้างตอนแปะ
พี่ทำให้อ้นไหมล่ะ demo มา
ดีชุ่มนี่กำลังทำอยู่เนี่ยตุ้ย
นี่ไงพี่ย่าเขาทำ
อ๋อ
แกะยังไงอ่ะ
มาตุยแกะให้นะ
ก็คืออาตุยไป
แกะถูกไหม
ถูกแล้วเก่งจังเลยวะตอนฉันแกะครั้งแรกฉันแกะผิดด้วย
จริงเหรอ
เออ
เก่งมากเลยอะ
อ๋อโอเค
จากนั้นก็คือเราไม่ต้องเทหมดขวดใช่ไหมคะอา
ไม่ ต้องหมดก็ได้จ้ะก็คือเอาพอดีว่า
จ้ะ
เอาไหม
ทาที่เส้นคอของเรานะจ๊ะ
เดี๋ยวเอาไปล้างอันนี้ก่อน
แล้วก็ทาไปที่
เดี๋ยวเป็นไก่ทอด
เนินอกทรวงอกต่างๆท้ายทอยก็เวลาเรามัดผมอะไรนะ
แอบมานานแล้วเหรอ
แปะมาด้านแล้ว แปะเกียมเอาไว้ค่ะ
เกียมเกียมเกียม
เอ้ยมันแต่วันนั้นมันโอเคนะนิ่มมันมาแปะให้ผมหน่อย
พี่
นี่ไง
นี่ไงพี่ย่าวานหน่อยได้ป่ะหรือว่า
แปะไม่ยากเหรอ
แบบ ลดสถานะแล้วไม่ได้เดี๋ยวคนเข้าใจผิด
ก็เอาสถานะ อ่ะแล้วกูสถานะจะทำให้ได้ก็คือ
เห็นไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรเป็น
ฉัน เพิ่มสถานะเหรอเอางั้นแปะให้นะคะทุกคนค่ะเริ่มจากทาเซรั่มก่อนพี่ย่า
เข้าเรื่อง นี่นะครับคอเหี่ยวๆแบบเนี้ยวันนั้นทาไปแล้ว
ว่า รู้สึกไงพี่วันนั้นทาละ
เกือบตึงเกือบตึง
เกือบตึงคืออย่างนี้พี่เป๊กมันจะรู้สึกนุ่มคอโทษนะคะพี่
เอาราคาก่อนเลยอาตุ๋ยราคาค่ะวันนี้
ราคาคือกล่องนึงอ่ะทำได้4ครั้งพี่ย่า
จ้ะ
นะคะ
คน
1,000 บาท
อ๋อ4 ครั้งกล่องหนึ่ง
แล้วก็ลดให้เหลือเท่าไหร่ 599 แต่ดูที่ตะกร้าตอนนี้เหลือกี่บาทน้องไอ
590 อ่ะฮะ เดี๋ยวนะ
398 บาทนะครับ ใช่น้องไอ มันจะไม่ได้อะไรเอานะ
น่ะมาบ้านเพื่อน
เฮ้ยคอมัน
ราคาเลิศ
เป็นที่เดียวที่เรา ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
สัจจะไม่ได้
มันยากอะ
แบบ
หัตถการมันไม่ได้
พี่ ถ้าดึงเราไม่รู้ไปม้วนเก็บที่ไหนอะ
เออ
มันยากมันก็ต้องเจ็บอะ
เข้าใจ
ไม่หมายความว่า มันใช้แบบเดี๋ยวพูดไม่ได้
นวัตกรรมต่างๆอะเหรอ
ใช่พวกหัตถการทั้งหลายนั้นน่ะมันทำไม่ได้
คือก่อนจะถึงจุดนั้นน่ะเรา
ใช่ค่ะ
คอใช่ไหม
ตรงนี้ก่อนพ่อ
ใช่ค่ะหน้ามันทำได้หมดอ่ะพี่เป๊กค่ะ
เพราะอะไรอ่ะมันก็เนื้อหนังเหมือนกันนะ
อุ้ยน่าทันเลย
เพราะว่ามันแบบเป็นซอกเป็นส่วนที่คอเนี่ยนะสูญเสียคอลลาเจนได้ไวกว่าหน้า3 เท่าจ้ะ
พ่อบางทีเราก็ลางานไม่ได้ไงไปเฉือนคอออกเนื้อไปเฉือนเนื้อคออ่ะมันหลายวันอ่ะ
คือคอ ไม่ใช่ สูญเสียคอลลาเจนได้ 3
เราทำอย่างนี้ดีกว่า
น้องนัทจ๋าขอทิชชู่หน่อยได้ไหม
เท่า มาลูกมาทิชชู่
จ้ะ นี่ไงแต่มันเย็นเนาะมันเย็น
โอเยล
ใช่ความรู้สึกจะรู้สึกฉ่ำก่อนเลยใช่ไหมพี่ย่าจะเย็นฉ่ำสบายค่ะ
ฉ่ำ สดชื่น เราทิ้งไว้15 นาที 10 ถึง 15 นาที
ใช่ เนี่ย
แล้วพอเอาออก
พี่ตุ๋ย
อืม
เราไม่ต้องล้างนะคะเราถูเลยค่ะ
สบายไหมพี่เป๊ก
ถู
ถูให้มันซึมเข้าคอเนาะพี่เป๊กเนาะวันนั้นทำแล้วนี่เนาะนะคะขอบคุณ
เอา
Help
ค่ะ
แล้ว
me
เราต้องถุยไหม
อันนี้เราแปะไว้ก่อน 15 นาทีค่ะพี่เป๊กแล้วเวลาเราแปะอันเนี้ยทุกคนคุณสามารถไปเดินใส่ใจนู่นนี่นั่นได้ทุกสิ่งไม่ต้องลำบากลำ
ช่วยดูด้วย
เอาอยู่บ้านไปเดินไปเรื่อย
บน เดินไปเรื่อยเจื้อยได้ไปเติมวิตามินอะไรก็เติมตามใจ
เดินได้ เล่นสกงสเก็ตได
เกิน้เรื่องแล้วลูกเอ้ย
เกินไปนิดนึงนะครับเกินไปเนาะ
เกินไปนิดนึงค่ะกล่องนึงเนี่ยมีทั้งหมด4แพ็คนะคะทำได้4
สี่
เลยใช่ไหม
ครั้งใครที่คอเหี่ยว
ทาไอ้นี่
ทานี่ก่อน
ไปแล้วเนี่ย ให้
ทาแล้วใช่ปะ
ทาน้ำก่อน
มาแล้ว
ให้ใช้2